รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ line in นะฮะต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้นะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งเครื่องเลยนะครับ เป็นยี่ห้อ National สีแดงสวยนะครับ เป็นแบบวินเทจนะฮะนะฮะสีแดงสลับสีโครเมียมนะครับ เป็น National เดี๋ยวขอดูโมเดลด้านหลัง โมเดล อาร์ เอ็กซ์ นะครับขีด เอฟ หก นะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะฮะ ตัวนี้ฐานไม่ได้รองให้นะครับ ใช้ฐานทั้งหมด หก ก้อนเบอร์ C นะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้นะฮะใช้ไฟ ดี ซี นะครับ มีหม้อแปลงแถมให้พร้อมใช้เลยนะครับ ล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่อยู่เลย เครื่องสภาพสวยนะ มีรอยบ้างตามกาลเวลา อ่ะ แจ้งตำหนิก็คือตรงนี้ มีรอยแตกนะฮะ ซึ่งไม่มีผลอะไรนะสำหรับเครื่องนะครับ มันอยู่ตรงด้านล่างของเครื่องนะครับ อยู่ด้านล่างซ้ายของเครื่องนะฮะ ซึ่งถ้าตั้งก็มองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ด้านหลังล่างล่างและด้านหลังด้วยนะครับของเครื่องนะฮะ แจ้งตำหนิแล้วนะครับ ไม่มีผลอะไรกับการใช้นะฮะ เพราะอยู่ข้างใน มันแตกแค่ตรงมุมนะครับนะฮะประมาณนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวทดสอบเริ่มต้นนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้จะปรับเสียง mono stereo แล้วก็ surround นะฮะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน ตรงนี้เทป ตรงกลางนี่จะเป็นวิทยุ บนสุดจะเป็น line in นะครับ เดี๋ยว test วิทยุก่อนนะ ตรงนี้จะเป็น volume ไมค์ส่วนด้านข้างจะเป็นช่อง line in line in อยู่ด้านบนนะครับ line out ไมค์สองช่อง แล้วก็ speak คูณซ้ายขวาสองช่องใช้งานได้ปกติ แล้วก็หูฟังอยู่ตรงนี้ระบบสเตอริโอนะครับ ตรงนี้เป็นไฟ ดี ซี นะครับที่ใช้ มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ พร้อมใช้หม้อแปลงลูกนี้นะครับ เป็นไฟลบใน ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ วิทยุก็ยังมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อยู่ฝั่งนี้
เมื่อยตามร่างกาย ร่วมกับอาการที่ทำให้เข้าใจผิดว่า
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโทนปรับเสียงแหลม balance ซ้ายขวา
ผู้ป่วยมีปัญหาสุขภาพจิต
volume นะครับ
เช่น นอนไม่หลับ
อันนี้ เอ เอ็ม ตามหน้าปัดเลย หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์
กระจ่างใสลดความหยาบกร้านใช้บำรุงผิวทุกเช้าและก่อนนอนสโนไวท์ครีมมีสารบำรุงผิวจากวิตามินซีและ
นะครับ เอฟเอ็มบ้านเราตรงนี้นะครับ
อีสารสกัดจากผักขมหิน
ถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ
ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ด
เลยจาก เลยจากเลข เก้าสิบ เนี่ย channel หนึ่ง สอง สาม นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด สุดหน้าปัดนี่ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ผิวนุ่ม
เลื่อนขึ้นด้านบนนะจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ จะรับได้แค่นี้นะบ้านเรา เอ เอ็ม กับ เอ เอ็ม ระบบทีวีไม่มีนะครับ
มีทำความดีเพื่อแผ่นดินครับครับในช่วงนี้มีข่าวฝากจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
เป็น เอฟ เอ็ม Stereo นะฮะ ตัวนี้เป็น mono Stereo อันนี้
ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับขอความอนุเคราะห์
นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเอฟเอ็ม Stereo เนี่ยสถานะไฟ
เหล่าทัพได้
เอฟเอ็ม Stereo นะครับ
ให้ชม
สถานะแบตทุกอย่างติดครบหมดเลย
ทาง พิธี
มีช่องไมค์ตรงนี้นะ
Pain. Truth in my lies right now are falling like the rain.
อันนี้เม็ดวันโอเซ เว่น
So let the river run. He's coming home with his next.
ผู้บวชใหม่แม้ท่านจะเป็นผู้อาวุโสอายุมาก แต่ก็เป็นพระที่ว่านอนสอนง่าย ไม่ดื้อดึงยอมรับโอวาทและปฏิบัติตามคำสอนของ
มีเลขเคาน์เตอร์มีทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ตำหนิอย่างหนึ่งคือเวลาอัดเสียงมันเบามากนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้ test ให้ แต่ผม test ไว้แล้วแหละ เวลาอัดเทปเสียงมันเบานะครับ
ต่อมาท่านก็ได้บรรลุมรรคผลเบื้องสูงนะครับเป็นพระ
นะครับประมาณนี้ ถ้า line in เลื่อนขึ้นบนสุดนะครับ ต่อเอ่อสาย ตัวนี้เป็นสาย อาร์ ซี เอ นะครับ อาร์ ซี เอ เหลืองแดงขาวนะฮะ ต่ออุปกรณ์ภายนอกนะฮะ สามารถต่ออุปกรณ์ต่างๆผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ จะเป็น อาร์ ซี เอ to เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า อาร์ ซี เอ to อาร์ ซี เอ เอาไป mix ใช้กันได้เลยนะครับ เสียงดีมากนะครับ เนี่ยระบบเสียง อันนี้ mono สเตอริโอ แล้วก็เสียง balance อันนี้ balance เสียง balance จะเพราะมากนะ เสียงมันจะครอบคลุมเป็นวงกลมเลยนะครับ เสียงอ่าเป็น surround นะฮะ อันนี้โทนนะครับ ปรับได้ปกติ อันนี้ balance ซ้ายขวานะครับ ซ้ายนะฮะ ขวาได้หมดนะครับ อันนี้ตรงกลาง ตรงกลางก็แยกซ้ายขวานะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาฟังเครื่องนี้ได้เลยนะฮะ อย่างเช่น Walkman หรือว่ามือถือนะ เปิด YouTube ฟังเครื่องนี้ได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้คร่าวๆนะ มันจะมีเสียงฮัมอย่างนี้ มันเป็นเสียงกราวนะครับ เครื่องไฟบ้านผมมันไม่ได้มีกราวนะครับ เสียงมันลงพื้นนะครับ เสียงมันลงกราว เวลาใครไม่อยากได้เสียงกราวก็หาอะไรมาพันแล้วตรงนี้เอาลงที่สายสายดินได้นะฮะ ตรงนี้พวกนี้มันจะเป็นกาวเป็นพลาสติกมันจะกาวหมดนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปกอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ กอซ้ายนะฮะ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ ปกติหมดกอขวานะครับ ได้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ
し帰らぬパパが小
reset ได้
さくともこの幸せ
mono สเตอริโอ
私はパ
balance
パお嫁に行くの。
เครื่องนี้ระบบเสียงดีมากนะครับ ระบบเสียงดีมากนะ ใช้งานได้ทุกระบบเลย อันนี้ mono นะครับ สเตอริโอ surround นะ
瞳
สมัยก่อนจะเรียกว่า ambulance นะครับ
夕焼け
ไม่ได้เรียกเป็น surround มันจะออก surround เหมือนปัจจุบันนะครับ
雲よ、私は行きた
ตัวนี้ระบบสตูดิโอนะครับ
いふるさとへ。幼い日の心のまま。
อันนี้ surround โอเค ประมาณนี้นะครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ